สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งดูหนังจบเรื่อง Mrs. Harris Go to Paris สนุกมาก อยากให้ทุกคนไปดู ชินดาวชินดาว สวัสดีครับอีพร้อมมึงก็มาเร็วไป เร็วไป พี่ไก่สวัสดีครับ <laughs> พี่โม่สวัสดีจ้ะคุณโนนเบาๆเนาะเบาๆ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 หน่อย เธออยากจะบอกทุกคนให้ไปดู Mrs. Harris Go to Paris ดีมาก หนัง feel good feel good เวอร์เพิ่งดูจบเมื่อกี้ ที่สุดเลยเว้ยแก พี่เบสนี่หน้าตั้งแต่ตอนอยู่แต่งเมื่อบ่ายยังอยู่เลย น้องงูป้าแป้ง อย่าลืมไปดูนะครับเพิ่งเป็นหนังที่แบบว่า spoil เอ้ยไม่เอา spoil เขาใช้คำว่าอะไร เหมือนหนังอ่ะ เป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อไปซื้อชุดของ Dior แล้วก็ทาง Dior เหมือนแบบไม่ขายให้อะไรประมาณนี้ แต่ต้องไปดูว่าไอ้ conflict มันคืออะไร คนทำไมเขาถึงไม่ขายให้หรืออะไรแบบเนี้ย ต้องไปดูนะ จริงๆ ดีจริง อะไรคะยี่แปงคะเราเปลี่ยนไอ้นี้ได้ไหมอะเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ไหมอะอุ๊กดผิดวายพี่มิ้นแอบดูอยู่แล้วจ้าเห็นนะ บักทอย เห็นนะ อ่ะ ฟังดีๆ Mrs. Harris go to Paris yeah อย่าลืมดูนะ จะมาบอกแค่นี้แหละ เพิ่งดูหนังจบ อิน อินมาก feel good เวอร์ ไปแล้วนะ ไปแล้วจริงๆนะ bye.